ก็ไป Vincent Clinic ไปทำสวยนะคะ ไปเพิ่มความสวยที่ Vincent Clinic แล้วคือหมอมือเบามาก ไปไปแบบไปไปดูแลผิวหน้านะคะ เพราะช่วงนี้แบบหน้ามันเริ่มเหี่ยว <laughs> so ไปไปเลเซอร์หน้ามาค่ะ แล้วคือแบบคุณหมอ มือเบามาก and everything like the service was so good คือนอนหลับอะนอนหลับเลยเลเซอร์หน้าคือไม่ไม่ไม่ได้เจ็บอะไรเลย ก็หลับไปเลย หมอพูดอะไรแอนก็ไม่ได้ฟัง เพราะว่ากำลังส่ายหัวไปแบบนี้ แต่มันให้ฟังคือหลับไปเลย So today I went to Vincent Clinic to um, do some skin treatments, and it was so easy and smooth that I just fell asleep. The doctor was um, the doctor was talking to me about the what he was doing, and I was just nodding my head, and then I was falling asleep. Um, so that was fun. วันนี้แอนได้ um, ได้อะไรนะคำอวยพร no not อวยพร like ชื่นชมจากพี่นายณภัทรต้องขอบคุณพี่นายมาก ๆ เลยนะคะ คือเป็นแฟนคลับมาก ๆ เลย แล้วก็อยากบอกทุกคนนะคะว่าเรื่องของที่เอร์ฟันลงออฟไลน์ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับการ fangirling over พี่นายนะคะ เพราะเขาเอร์ฟันรู้ว่าหนูเป็นแฟนคลับของพี่นายตอนนี้เขากำลังทำ social media break um so it's like ไม่เกี่ยวกันเลยแค่อยากอยากเคลียร์เรื่องนี้นะคะ เห็นหลายคนไปสรุปกันเองว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น แต่มันไม่มีอะไรเลย เขารู้ตั้งแต่แล้วว่าหนูเป็นแฟนคลับของพี่นายเอ่อก็แค่นั้นนะคะ มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เลย So now we have our skin treatment. We are doing the double serum anti-aging.